สวัสดีครับวันนี้ผมนำเหรียญหลง เหรียญ ท้าวมหาพรหม ท้าวมหาพรหมธาดานะครับ เป็นเหรียญของวัดดอนรุ่นแรกปี 2508 นะครับเหรียญท้าวมหาพรหมผมเคยทำคลิปภาพนิ่งไปแล้วมั้งครับ แต่ตอนนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีนะครับเพราะของปลอมมีเยอะที่ออกใบประกาศนะครับเพราะของปลอมเนี่ยที่มีเม็ดกลมๆจะบวมใหญ่นะครับตัวหนังสือจะไม่คมตั้งที่ออกมาจากเครื่องปั๊มนะครับ เพราะของสมาคมที่ออกใบประกาศมามีเยอะมากนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรก็ถึงได้ทำออกมาแบบนั้นนะฮะ เขาใช้ความรู้อะไรถึงได้ดูภาพแบบนั้นผมไม่เข้าใจที่เป็นเซียนใหญ่นะครับ ก็เล่นพระด้วยหลักการนะครับหลักการปั๊มของเครื่องปั๊มนะครับตัวหนังสือจะต้องตั้งคมนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะของปลอมตอนนี้เซียนใหญ่มีเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเซียนใหญ่ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือจะคมตั้งมากเลยครับ จะคมตั้งมากเลยครับ ดูอย่างนี้ชัดเจนกว่าครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะคมตั้งอย่างนี้นะครับ จะไม่อ้วนไม่กลมไม่เบิร์นนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นวงเดือนก็จะคมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เส้นกระแสผิวก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ โอ้แป๊บหนึ่งนะครับผมพยายามตีกล้องให้ลงแล้วมือถือก็ ต้องทำใจนะครับเห็นไหมกลมๆนะครับจะไม่อ้วนนะครับจะไม่อ้วนนะครับ จะกลมตั้งชัดเจนอย่างนี้นะครับถ้าอ้วนแบบ อ้วนหนาก็จะไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ ดูความสวยงามในการแกะแม่ พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ มีความคมชัดนะครับ ดูด้านหลังเลยครับว่าคมยังไงนะครับ ครับด้านหลังต้องตัวหนังสือต้องคมตั้งอย่างนี้นะครับ ต้องคมตั้งอย่างนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับสิ่งนี้จะคมมีลวดลายคมชัดนะครับไม่เบลอนะครับของปลอมที่ถอดพิมพ์มาจะเบลอและตัวกลมจะอ้วนกว่านะครับ เม็ดกลมๆจะอ้วนกว่าของแท้จะต้องออกจากเครื่องปั๊ม แม่พิมพ์นะครับต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งคมชัดไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ออกมาจากเครื่องแม่พิมพ์ต้องมีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็พยายามถ่าย ให้เห็นความคมชัดของเหรียญนะครับเห็นไหมครับคมไหมครับคมตั้งไม่อ้วนไม่เบลอนะครับ ของปลอมไม่กลมๆตรงนี้มันจะอ้วนใหญ่ของแท้จะต้องคมอย่างนี้นะครับจะต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือจะต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ซูมเหรียญได้ดูเหรียญตัวนี้ไปแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรว่ามีความคมอย่างไรนะครับ หลังได้ดูไปแล้วเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเหรียญแท้เป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ